สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสร้างอีโมจิคับใจ เชื่อว่าหลายคนคงจะมีเวลาที่รู้สึกคับใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นตามเรามาสร้างอีโมจิคับใจของตัวเองเถอะ โอเค อีโมจิคับใจในวันนี้สร้างเสร็จแล้วนะ ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดติดตามเราไว้